สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Check in at Khorat Geopark ค่ะ รายการดีมีอรรถรสรายการที่จะพามาบอกเล่าเรื่องราวนะคะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงภูมิศาสตร์ของโคราชจีโอพาร์คนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่ส่งเสริมลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่โดดเด่นนะคะ หลากหลายด้านของโคราชบ้านเอกไม่ต้องเกรงใจกันนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมนะคะธรณีวิทยาวัฒนธรรมนะคะ สุนทรียภาพมรดกและความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับโคราชจีโอพาร์คแบบจึ้งๆยืนหนึ่งเพราะว่าไอไออยู่คนเดียวนั่นเองค่ะ ล้อเล่นค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมพร้อมที่จะไปเที่ยวไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำความรู้จักกับโคราชจีโอพาร์คให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปกันเลย คุณผู้ชมคะและนี่คือโลโก้ของโคราชจีโอพาร์คอุทยานธรณีโลกนั่นเองค่ะ โดยความหมายของอุทยานธรณีโคราชหรือโคราชจีโอพาร์คนะคะ หมายถึงพื้นที่ลุ่มน้ำ Lam Takong นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่เขามีพื้นที่นะคะครอบคลุมทั้งหมด ห้า อำเภอด้วยกันนั่นเองนะคะอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะอำเภอขามทะเลสออำเภอสูงเนินและที่สุดค่ะอำเภอสีคิ้วนั่นเองนะคะ รวมเนื้อที่ทั้งสิ้นประมาณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะคะ มีฟอสซิลค่ะ สาม ยุคที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า Cuesta and Fossil Land เลยนะคะ เชื่อมโยงกับระบบนิเวศป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้งและวิถีชีวิตนะคะของผู้คนมากกว่า สี่พัน ปีค่ะคุณผู้ชมค่ะย้ำกันตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่า สี่พัน ปีนั่นเองนะคะ อีกทั้งยังมีภูมิประเทศเขาเควสตาหรือว่าเขารูปอีโต้ด้วยนั่นเองค่ะ คำว่า Cuesta มาจากภาษาสเปนค่ะ หมายถึงไหล่หรือลาด ในทางภูมิศาสตร์และธรณีวิทยาเช่น เขาหรือภูเขาที่มีรูปร่างคล้ายมีดอีโต้ค่ะ ถ้าจากแนวนะคะด้านข้างตามแนวเทของชั้นหิน จะเห็นไหล่เขาด้านหนึ่งชันและด้านหนึ่งลาดค่ะ ปกติด้านลาดจะลาดเอียงจากแนวระดับไม่เกิน ยี่สิบ องศานะคะ เขาเควสตาในเขตอำเภอสีคิ้วสูงเนินเนี่ย ส่วนใหญ่จะลาดเอียงอยู่ที่ หกถึงสิบ องศาค่ะคุณผู้ชม เมื่อประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ล้านปีก่อน เกิดการชนกันของแผ่นเปลือกโลกอินเดียและแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียค่ะ แรงบีบอัดทำให้ชุดชั้นหินกลุ่มหินโคราช คดโค้งเป็นแอ่งโคราชพร้อมกับเกิดการยกตัวขึ้นเป็นที่ราบสูงค่ะคุณผู้ชม ทำให้ชั้นหินในพื้นที่โคราชจีโอพาร์คเนี่ยเอียงเทไปทางด้านทิศตะวันออก หรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ รวมทั้งผลของการสึกกร่อนของชั้นหินที่ต้านทานไม่เท่ากันนะคะทำให้ชั้นหินข้างล่างที่มีอายุเก่าแก่อายุมากกว่านะคะโผล่ขึ้นมาทางด้านทิศตะวันตก และเกิดเป็นสันฐานภูมิประเทศแบบเขาอีโต้หรือว่าเขาเควสตาค่ะ เช่นเขายายเที่ยงเขาซับประดู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ลำตะคองเป็นธารน้ำบรรพกาลเพราะไหลอยู่ในพื้นที่โคราชจีโอพาร์คก่อนเกิดภูมิประเทศเควสตาค่ะ เมื่อมีการยกตัวไปที่ราบสูง ลำตะคองและสาขาอื่นๆนะคะ จึงไหลกัดเซาะลงในทางลึก หมวดหินพระวิหารและหมวดหินภูพานที่ต้านทานกว่าหมวดหินอื่นๆเนี่ยยังเหลือเป็นแนวเควสตาสองแนวด้วยกันนะคะ พร้อมกับปรากฏช่องเขาน้ำกัด หรือว่า water gap นั่นเองนะคะ ที่ลำตะคองตัดผ่านเนี่ยเป็นที่ตั้งของเขื่อนลำตะคองค่ะคุณผู้ชมค่ะ และการยกตัวครั้งสำคัญล่าสุดเมื่อ แปดแสน กว่าปีก่อนนะคะทำให้ลำตะคองหรือลำมูลโบราณเลื่อนแนวร่องน้ำนะคะ ไปแนวกึ่งกลางแอ่ง แล้วทีนี้ทิ้งตะกอนกรวดทรายค่ะ จนมีไม้กลายเป็นหินนะคะ ของท้องน้ำเก่าเป็นเนินยาวขนานแม่น้ำมูลค่ะ จากโคราชถึงสุรินทร์เรียกว่าตะพักกรวดยุคควอเทอร์นารีค่ะคุณผู้ชม และแนวร่องน้ำใหม่ ร่วมกับแม่น้ำมูลได้นำพาตะกอนจากเขาเควสตาและพื้นที่ใกล้เคียง ไปทับถมเป็นตะกอนกรวดทรายหนาถึงประมาณ หกสิบ เมตรค่ะ พร้อมกับชิ้นส่วนซากดึกดำบรรพ์สัตว์หลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ โคราชกลายเป็นเมืองที่สี่ของโลกที่มีสามมงกุฎ UNESCO ในเมืองเดียว หลังจากที่โคราชจีโอพาร์คขึ้นเป็นอุทยานธรณีโลกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา UNESCO รับรองให้โคราชจีโอพาร์คซึ่งครอบคลุมทั้งหมด ห้า อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองนครราชสีมา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอขามทะเลสอ อำเภอสูงเนิน และอำเภอสีคิ้ว เป็นอุทยานธรณีโลก Global Geopark เพื่ออนุรักษ์มรดกทางธรณีวิทยา พัฒนาเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้ชุมชน สู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน การประกาศรับรองนี้ส่งผลให้โคราชได้เป็นเมืองที่สี่ของโลก ต่อจากเซินเหนิงเจีย ประเทศจีน เซลาโน ประเทศอิตาลี และเกาะเชจู ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นดินแดนสามมงกุฎของ UNESCO หรือว่า UNESCO Triple Crown นั่นเองค่ะ ซึ่งการจะเป็นดินแดนสามมงกุฎได้นะคะ ต้องได้รับรองนะคะ มรดกสามประเภทที่แตกต่างกันในเมืองนั้นๆค่ะ ทั้งมรดกโลกทางธรรมชาติ พื้นที่สงวนชีวมณฑลของโลก และอุทยานธรณีโลก โดยสามมงกุฎในโคราชได้แก่ แหล่งมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ พื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราช และน้องใหม่อย่างโคราชจีโอพาร์คนั่นเองค่ะ โดยเมื่อวันอังคารที่ หก มิถุนายน สองห้าหกหก นายหลีปิงหวัง รักษาการผู้อำนวยการสำนักงาน UNESCO กรุงเทพประเทศไทย เป็นตัวแทนของสำนักงานใหญ่ UNESCO ที่กรุงปารีส มอบป้ายแสดงความยินดี UNESCO Global Geopark ให้กับตัวแทนชุมชน โรงเรียน และหน่วยงานพันธมิตรต่างๆ ในพื้นที่โคราชจีโอพาร์คทั้งหมด ห้า อำเภอด้วยกันค่ะ เนื่องในโอกาสที่อุทยานธรณีโคราช ได้รับการรับรองจาก UNESCO ณ สำนักงาน UNESCO กรุงเทพมหานคร ซึ่งโรงไฟฟ้ากังหันลมลำตะคอง อ่างพักน้ำตอนบน โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา และศูนย์การเรียนรู้กฟผลำตะคอง ก็เป็นหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวพื้นที่อุทยานธรณีโคราชด้วยนั่นเองค่ะ
สำหรับ อี พี ต่อไปนะคะ ไอ ไอ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปท่องเที่ยวตามเส้นทางโคราชจีโอพาร์คแบบไหนนะคะ จะสนุกได้อรรถรสขนาดไหนคุณผู้ชมต้องติดตามชมห้ามพลาดเลยนะคะ ขออนุญาตฝาก สี่ ช่องทางของศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok หรือว่าช่อง YouTube นะคะ ติ๊งติ๊งทางด้านนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย